เคยคิดไหมว่าแรงสั่นสะเทือนจากอีกประเทศ จะทำตึกในกรุงเทพพังลงมาได้จริงๆ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาอาคารสูง 30 ชั้นที่อยู่ระหว่างก่อสร้างก็พังถล่มลงมา
มันจะสั่นไหวเอ็นพังถล่มลงมา
ความแบบแพนเค้กลงมา
มีทั้งเจ็บมีทั้งหายและมีทั้งตายครับ
ตึกสตง.ที่กำลังก่อสร้างอยู่ดีๆก็พังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาไม่มีคำเตือนไม่มีเวลาคิดแค่เพียงหลักวินาทีทุกอย่างก็จบ หลายคนอาจยังไม่รู้ตึกสตง.ที่พังลงมาเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่ เครนยังตั้งเสาเหล็กยังโผล่ แต่แรงสะเทือนแค่ไม่กี่วินาที ทำให้ตึก30กว่าชั้น กลับหายไปในพริบตา ตอนนั้น ไม่มีใครถามหาคนผิด สิ่งเดียวที่ทุกคนมองหาคือจะมีใครรอดชีวิตไหม และจะมีใครกล้าเข้าไปช่วย
จากภาพท่านผู้ชมจะเห็นว่าระหว่างเคลื่อนเปลสนามออกมาเจ้าหน้าที่พยายามทำ CPR มาตลอดทางเฉินนำส่งโรงพยาบาลทันที
ถ้าดู mapping ก็จุดแรกที่เจอเมื่อวานจุดครับ
ส่วนผู้สูญหายตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุตัวเลขคาดการณ์คร่าวๆอยู่ที่ไม่น้อยกว่า 80 คน
ในวันที่ทุกอย่างวุ่นวายท่ามกลางเสียงไซเรนเสียงร้องไห้มีรถทหารมาจอด กลุ่มผู้ชายในชุดลายพรางเดินลงจากรถ แต่ไม่ได้ถือปืนพวกเขาถือเครื่องมือช่างและหัวใจที่พร้อมลุย ทหารช่างไม่ได้มีหน้าที่แค่สร้างสะพานหรือซ่อมถนนจริงๆแล้วพวกเขาคือหน่วยที่พร้อมเข้าไปทุกพื้นที่เสี่ยงไม่ว่าบ้านจะพังน้ำท่วมหรือตึกจะถล่มเหล่าทหารช่างเป็นหนึ่งใน5เหล่าหลักที่เข้าทำการรบในทุกสมรภูมิทหารช่างเป็นหน่วยแรกที่ต้องเข้าไปลาดตระเวนในพื้นที่และกลับออกมาภายหลังจนมีคำขวัญประจำเหล่าว่า First in Last out
เรือนะครับ ก็จะเคลื่อนย้ายต่อไปยังพื้นที่ที่ปฏิบัติงานระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ
ด้วยเอกลักษณ์ของเหล่าทหารช่างจึงทำให้ต้องมีส่วนร่วมในสงครามที่เกิดขึ้นแทบทุกครั้งและครั้งนี้ถึงแม้ไม่ใช่สงครามแต่ด้านหน้าก็ยังเป็นพวกเขาที่เข้าไปเป็นหน่วยแรก ในวันนั้นพวกเขาไม่ได้สร้างอะไรใหม่หน้าที่หลักของพวกเขาคือช่วยคนออกจากกองซากที่สุดแสนจะอันตรายและท้าทาย
บอกว่าถ้ากลางวันผมไม่ได้ไปกินข้าวบริเวณลานจอดรถชั้น 3 จุดที่เชื่อมต่อกับตึก 30 ชั้น ผมก็คงตายเหมือนกัน เขาบอกว่าได้ยินเสียงคนบอกว่าวิ่งก็เลย
สักพักหนึ่งก็มีเสียงดังตึ้มตึ้มอะไรเงี้ยผมก็ไม่เอะใจหรอกครับว่ามันจะเป็น ตึกถล่มก้าวไปประมาณวิสองวิมันบึ้มลงเลยครับ
ข้างในไม่มีไฟไม่มีแสงไม่มีแม้แต่เสียงมีแค่กลิ่นฝุ่นกลิ่นความกลัว และกลิ่นความหวังที่จะต้องมีชีวิตรอด
ชื่ออะไรลูกสาวชื่ออะไร
นายนาค่ะ
นายนาเดี๋ยวไม่ต้องปิดแล้วบอกตรงๆไม่
โอ้ยหนูดีใจ ไม่ต้องเห็นหนูก็จำได้ข้างหลังหนูจำได้เลย
เดี๋ยวพา
ดีใจด้วยค่ะคุณแม่ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยจริงๆค่ะ
ไม่มีใครบอกได้ว่าข้างในจะมีอันตรายอะไรเหลืออยู่ไม่มีใครรู้ว่าซากปูนพวกนั้นมันยังแข็งแรงแค่ไหน แต่ทุกคนรู้ว่ายังมีคนรออย่างมีความหวัง
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ จงช่วยโปรดดลบันดาล ให้เจ้าหน้าที่ทีมช่วยเหลือทำงานด้วยความปลอดภัยและนำร่างของน้องชายของข้าพเจ้าออกมาได้ด้วยความปลอดภัยได้ด้วยเถิด
คุณผู้ชมคะหลายอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันแต่ก็ไม่ท้อเพราะอะไรรู้ไหมคะครอบครัวของคนที่ยังสูญหายอยู่คนที่เขาทุกข์ยากที่เขายังรอคอยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
เกือบ 48 ชั่วโมง ไม่มีใครนอนหลับจริงๆ เพราะถึงจะหลับตา ใจก็ยังอยู่ในตึกนั้น ทุกวินาทีคือการแข่งกับเวลา และความเสี่ยงที่ไม่มีใครรับประกันได้ ในที่ที่มืดที่สุด แสงเล็กๆจากหัวใจคนก็สว่างได้พอจะช่วยชีวิตอีกชีวิตหนึ่งให้รอดออกมา
ဒါပေမဲ့ပြိုကျတော့ကလည်းမကြောက်တော့မကြောက်ဘူးပေါ့။ဒါပေမဲ့အသက်မရှင်တော့မရှင်တော့တော့ဘူးပဲထင်တာကိုကတော့
โอเค
ဒီဟာကြီးဘူး
เขาตกใจสุดๆก็คือไอ้ตอนที่ตึกถล่มมาตอนนั้นเขาคือนึกในใจว่าเขาตายแน่ๆ
ဒီလိုမျက်လုံးလေးဖွင့်ကြည့်လိုက်တော့အခါကျတော့မသေဘူးဆိုတော့တအားကိုပျော်သွားတာပေါ့။
พอ ซุกเห็นอันนี้นะตึกนะซุกลงมาเสร็จแล้วก็พอเขานิ่งๆแล้วก็เขาเปิดตาดูตามันจริงๆเขาใจอะไรมันเต็มไปหมด
เพราะฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ พอเปิดดูนิ่งๆมองเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามันยังไม่ตายเขาดีใจมาก
พวกเรานะดีใจมากเลยนะพอรู้ว่าคุณรอด
ဝမ်းသာနေ
และถึงแม้ความหวังจะริบหรี่ลงไปเรื่อยๆ ทหารช่างยังคงทำงานเพื่อนำทุกคนกลับบ้านให้ได้ และยังต้องจัดการกับกองซากปรักหักพัง กองเหล็กกองปูน ที่ใหญ่เทียบเท่าภูเขาลูกหนึ่งให้เรียบร้อยที่สุด
เมื่อวานนี้ความคืบหน้านะครับทุกผู้ชมมีการประกาศยุติปฏิบัติการทั้งหมดแล้ว และเปิดพื้นที่บริเวณที่ตึกสตงมันถล่มลงมาครบหมดแล้ว
ตามตัวเลขนะครับยังมีผู้สูญหายอีก7ราย
ไม่มีใครจำชื่อพวกเขา ไม่มีเสียงปรบมือ แต่วันนั้นทหารช่างกลุ่มหนึ่งได้ใช้หัวใจล้วนๆช่วยชีวิตคนไว้ได้จริงๆ วันนี้ตึกสตง.กลายเป็นแค่กองซากอิฐซากปูน แต่เบื้องหลังซากเหล่านั้นมีคนกลุ่มหนึ่งที่กล้าเดินเข้าไปช่วย ในขณะที่คนอื่นกำลังวิ่งออกมา บางครั้งฮีโร่ก็ไม่จำเป็นต้องถือปืน มีเพียงกองเครื่องมือช่าง พร้อมความกล้าและใจที่แน่วแน่เท่านั้นเอง